สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีอะไรจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือเราจะวัดจาก ลัคนา หรือดาวศุกร์ก็ได้นะคะ ก็เกิดคุณมีลัคนา ตามที่เปิดนะคะ ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้วันที่ 17 นะคะ ดาวศุกร์เดินเข้าสู่ราศี กรกฎค่ะ กรกฎนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ เวลาไปสมัครงานก็อาจจะแบบ ดูดีนะคะ เหมือนกับแต่งหน้ายังไงก็สวยนะคะ ลักษณะแบบนั้นเวลาดาวศุกร์เดินเข้าไปนะคะ กรกฎเนาะ แล้วราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีมังกรนะคะ เรือนตรงข้าม เรือนที่ 7 นะคะ เรือน partner หุ้นส่วนคู่ครอง มีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนมาลงทุน หรือว่าหุ้นส่วนคนนั้นอาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตคุณด้วยก็ได้นะคะ และทีนี้เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ ลองดูว่าไพ่เนี่ยสามารถบอกอะไรเราได้มั่งนะคะ เป็นราศีอะไรด้วยนะคะ โอเค ขอเลือกใบหนึ่งเนาะ อันนี้แล้วกัน ราศีตุลนะคะ ราศีตุลเนี่ยก็คือ อยากจะบอกว่าเวลาพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในราศีเมษ ก็คือเป็นช่วงที่ราศีเมษเนี่ยเป็นเรือนตรงข้ามนะคะ เรือนตรงข้ามของราศีตุลนั่นเอง แล้ววันที่ 28 เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง เวลาพฤหัสเดินถอยหลังในเรือนที่ 7 เนี่ยเขาพูดถึงเขาเรียกมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูว่าลูกเต๋าเนี่ยสามารถบอกอะไรเราได้บ้าง ราศีอะไรที่จะเป็นราศีสุดท้ายที่มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ เมษนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าราศีที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นราศีตรงข้ามกันหมดเลย ราศีเมษก็เช่นเดียวกันนะคะพฤหัสเดินถอยหลัง เวลาพฤหัสเดินถอยหลังมันเหมือนกับ unfinished business นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคู่มีปัญหานะคะ มีโอกาสได้กลับไปคุยไปเคลียร์ ใครที่รอคนเก่าอยู่มีโอกาสกลับมานะคะ และธุรกิจอะไรหรือการงานอะไรที่กำลังรออยู่มีโอกาสได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม สวัสดีค่ะ